TheRatman
สวัสดีครับผมสำรวม theratman คนล่าหนู วันนี้มีภารกิจพี่น้อง มีลูกค้าสั่งกับเหล็กแบบ ถาดเนาะ แบบ ลูกค้าหลงฤดูนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยวันนี้จะมาทำ กับเหล็กส่งลูกค้าเนาะแล้วก็จะมา ไอ วัสดุ มาไอบอกวัสดุให้ดูเนาะเพราะว่าเรา มันมีวัสดุสองอย่างพี่น้องปกติแต่ก่อนเองจะใช้อันนี้ เขาเรียกแปะสำเร็จนะ สีลาย เนาะแต่ก่อนจะใช้ แต่เดี๋ยวนี้ ไปเห็นอันนี้แล้วก็ลองทำดูแล้ว มีน้องไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ผมไม่ได้ถามเขาด่าตอนไปซื้อ ก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ ไม่รู้เขาเรียกอะไรที่เขาห่อ ที่เขาม้วนเอาไอ้นั่นนะพี่น้องที่เขาม้วนเอาไอ้สันไทยมะลีดอะ ที่เป็นไอ้ตัวที่ห่อแผ่นเล็กอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเลย เดี๋ยวไปงวดหน้าเดี๋ยวจะถามเขาว่าเขาเรียกอะไรเนาะ ความแตกต่าง ของวัสดุสองอย่างนี่คือความแตกต่าง อันนี้มันเป็นซีลายพี่น้องนี่เนาะอันนี้เป็นซีลาย แต่ของรุ่นใหม่นี่มันจะเป็นไม่รู้เขาเรียกอะไรเลยนี่มันจะเป็นเรียบๆแบบนี้พี่น้อง เนาะ แล้วพี่น้องลูกค้าถ้า จะสั่งนะก็บอก มาก็ได้พี่น้องว่าจะเอาแบบเรียบแบบ2024หรือ2023 2023มันจะเป็นซีลายพี่น้องแต่2024มันจะเป็น แผ่นเรียบๆเนี่ย ไม่รู้ก็เรียกอะไรเนาะก็เรียกไม่ถูก เนาะ ก็ถ้าไม่เน้นนะถ้าไม่ซีเรียสนะก็ความแตกต่างของมัน ระหว่าง2024กับ2023แต่ความคล่องตัวเหมือนกันพี่น้องคล่องเหมือนกัน ดีเหมือนกันแต่ว่าความสวยงามก็ ในความรู้สึกผม2024จะสวยกว่าเพราะมันเรียบ2023ก็จะ ดูมันเป็นแปรสำเร็จนะมันก็เลยเป็น ไม่ค่อยเรียบนะแต่ผลงานก็ใกล้เคียงกันแหละเนาะ มีลูกค้าหลงฤดูแกสั่งมาก็เลยไม่มีอะไรทำพี่น้องวันนี้ก็เลยจะมาทำ กับเหล็กส่งลูกค้า เนาะ ก็ถ้าใครเน้นก็คือสั่งที่มาติดต่อมาถ้าใครเน้นก็ว่า เอารุ่น2024รุ่น2023หรือใครไม่ซีเรียสก็อันไหนก็ได้ก็ไม่เป็นไรพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องอยากได้รุ่นไหนก็เลือกเอามันมีจะ2024กับ2023แหละ เพราะว่า ดูแล้ววัสดุมันก็ดูดีกว่าเดิมหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะดูดีกว่าไอ้2023หน่อยนึง แต่ผลงานเนี่ยรับประกันได้ผลเหมือนเดิม เนาะ เอาลายตัวเดิมออกพี่น้อง กับเล็กก็ มาตรฐาน นะ ก็เหมือนเดิมเลยพี่น้องก็ทำไปเหลียวเนาะมันก็ง่ายๆ เอาเห็นไหม ก็แค่นี้แหละ ของปลื้อ แค่นี้เอง แต่ก็ ที่มันนั่นก็คือต้องถูตัวนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเครื่องตัดเขาจะตัดเสยขึ้นพี่น้องต้องถูตัวนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะติดไอ้ขีเล็กที่เขาตัดมามันจะแข็งนิดนึง เนาะ พอดีไม่มีอะไรทำกันเลยลูกค้าแกโทรติดต่อมาก็เลย นะไม่ได้ทำอะไรก็ทำกับเล็ก ส่งลูกค้าให้พี่น้องดูเนาะเพราะว่า ยอดปีนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกพี่น้องยอดปีนี้ก็พอประมาณ เพราะว่าเองไม่ได้ทำคลิป เยอะปีนี้เองทำคลิปแค่นิดหน่อย เองทำคลิปแค่นิดเดียว เพราะว่าต้นทุน มัน ต้นทุนเอง <laughs> มันมาช้าเนาะ เวลาพี่น้องเช็คก็คือเช็คเวลาให้ลายมันสุดมันจะไม่ถึงดินมันจะไม่จุดินนะพี่น้อง แต่กับเด็กรุ่นที่ผมใช้อยู่นี่มันมาตรฐานอยู่เพราะว่าเขาจะทำมาเป๊ะๆ เนี่ยมันจะมีปัญหาหน่อยหนึ่งที่ตรงนี้แต่ผมจะ ทำไปให้พร้อมเลยเดี๋ยวผมจะ เอาหินมาถูออกให้เลย พอพี่น้องไปก็จะได้ใช้เลย ก็สวยอยู่พี่น้องใช้ได้เนาะ ไป ทำงานทำงาน หรือมีใครอยากได้ลายเก่าไหมพี่น้องลายแบบรุ่นเก่าเนี่ยมีใครอยากได้ไหมถ้ามีใครอยากได้ทักมาเดี๋ยวผมจะส่งให้ เยอะมากเพราะว่าของผมถอดทิ้ง มีใครอยากได้ก็ ทักมาเลย แต่ออกตัวก่อนพี่น้องกับเหล็กนี่ไม่ได้ซื้อแถวบ้านนะไม่ได้ซื้อจะซึ่งสางหรอก ไปซื้อก็บ่อนอื่นไปซื้อที่อื่น เพราะว่า ดูแล้วมีร้านนี้ มาตรฐานสุดเพราะว่าไลมันจะเท่ากันหมดบางที่ซื้อมาก็ไล่สันเบิ่งยาวเบิ่ง มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ไอ้ ต้องมาแต่งอ่ะอันนี้คือแต่งแค่ความเฉียบของมันเฉยๆ เพราะว่าที่อื่นมามันจะ สันเบิ่งยาวเบิ่งเองบางทีเองก็ต้องมาแก้ไขเยอะ เพราะว่า แต่เนี่ย ก่อนจะออกจาก สู่พี่น้องก็เช็คทุกตัวพี่น้อง QC ทุกตัวว่ามันความคล่องความลื่นความ อะไรยังไงแบบไหนก็ต้องเช็คทุกตัวไม่ใช่ว่าทำอย่างนั้นนี่แล้วก็ส่งเลยส่งเลย เพราะว่ามันของบางอันมันก็อุบิเหตุเนาะมันก็ผิดพลาดมาแต่เขาเองก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่ง เพื่อความชัวร์ แล้วพี่น้องเอาไปไม่ต้องแต่งเลยของ บางทีก็ลืมอ่ะ เนาะ ก็แต่พยายามจะเช็คให้ทุกตัวเลยพี่น้อง บางทีก็ ลืมพี่น้องก็ไปดูเช็คด้านหน่อยหนึ่งเพราะว่า มัน เวลา งานมันเร่ง เนาะงานมันเร่งเองก็ไม่ได้ ดูดีนะ ก็เลยเป็นเรื่องที่พี่น้องก็บางอันก็จะรับประกันจะเช็คให้ทุกตัวก่อน ส่งถึงมือลูกค้า ก็ ลูกค้าช่วงนี้ก็เงียบๆเลยพี่น้องก็เรื่อยๆไม่ค่อยหนาเหมือนยามถึงฤดูกาลเนาะอันนี้มันนอกฤดูกาลมันก็เลยเป็นเรื่องที่ เงียบๆ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครดักละช่วงนี้ หรือว่าเขตอื่นเขาก็ดักก็ไม่รู้นะนี่ถึง มีลูกค้าสั่งมาเนาะ กับเหล็กก็สปริง มันหลายร้านก็หลายสภาพเนาะพี่น้องแต่ไอ้รับประกันร้านเนี่ยไอ้ร้านเนี่ยผมว่ามันลงตัวสุดเพราะว่า บางอันมันจะโกงมันจะโกงง่ายแต่ว่าไอ้ตอนสุดท้ายเนี่ยไอ้ตอนที่เราจะง้างมาเนี่ย มันจะยากแต่อันนี้ มัน smooth มัน ไม่ใช่ว่าโฆษณาไอ้ของเจ้าของใช้แต่ว่าผมก็เลือกอันที่ดีที่สุดมาทำให้พี่น้องเลย ก็ใช้มาหลาย บริษัทอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามาลงบริษัทเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะ สปริงอ่ะจะชัวร์สุด บางคนบางที่ก็พี่น้องเวลาถ้าเอาของ theratman ไปพี่น้องเช็คไลน์ตัวนี้เด้อ เพราะว่า ถ้าไลน์ตัวนี้มันจุแบบเนี้ยมันจะไม่ลดแล้วที่นี่ ไลน์มันสรุปว่าไอ้ตัวนี้มันยาวเกินถ้าว่ามันไม่ยาวเกินมันจะพอดีของมันทุกตัวเลยมันจะลงตัวของมันทุกตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่า ระยะของมันมันก็จะได้เหมือนกับไอ้ตัว ไอ้เนี่ย มันก็จะได้เหมือนกันเพราะว่ามันระยะเดียวกันเนาะ ถ้าพี่น้องถ้าว่าเอ๊ะมันทำไมขึ้นไม่ลดมันทำไมวางแล้วมันไม่ลดมันถึง ก็พี่น้องสังเกตไล่พี่น้องต้องไปแต่งไล่ตัดไล่ลงหน่อยหนึ่งเพราะว่า ถ้า ปกติมันก็จะ เนาะ ปกติมันก็จะ หลุด แล้วก็ต้องบางทีก็ต้องขอโทษขออภัยดาเพราะว่า ของบางทีไอ้แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่สินค้าพี่น้องมันเป็นไอ้ที่เข้ามาก็อะไรเนาะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าสินค้ามันไม่ใช่ว่าเขามีขายทั่วไป มันไม่เหมือนแปรสำเร็จ คือแปรสำเร็จนี่มันไปเมื่อไรก็สั่งได้ตลอดแต่บางทีถ้า พี่น้องสั่งรุ่นนี้ ถ้าของขาดตลาดก็อาจจะได้แปรสำเร็จเลยพี่น้องเพราะว่ามันบางทีมันก็ หมดนะเพราะว่ามันจะมาเป็นชุดๆ นั่นแหละก็พยายามนิดหนึ่งพี่น้องถ้าใครว่าเน้นเอา2024เดือนอะไรเดือนนั้นมันคือจะง่ายกว่าเพราะว่ารู้ว่า พี่น้องอยาก ได้รุ่นไหนเนาะ แต่ในสายตาก็ว่าตัวเนี้ยมันจะสวยกว่ามันจะดูเรียบกว่าเนาะเพราะว่า อันนี้มันก็จะแต่ว่า อันนี้ก็มันไม่ได้เรียบมานะมันก็ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเท่ารุ่นนี้จะสวยกว่าเนาะ ลูกค้าก็ไม่ใช่ว่าเงียบเลยทีเดียวพี่น้องก็ทยอยสั่งมาเรื่อยเลยก็พอ แต่ก็ถ้าใครสั่งมาช่วงนี้ก็จะได้ เร็วหน่อยเพราะว่ามันไม่จนนะ มันจะนั่นแหละ มันจะไม่จนมันก็จะได้เร็วหน่อย แต่พี่น้องก็ติดต่อมาเนิ่นๆหน่อยนึงไม่ใช่ว่า <laughs> ก็วางนี่ก็มีปัญหานิดหน่อยพี่น้องวางสงกรานต์นี่เนาะลูกค้า มาถึงบ้าน อันมาเห็นขวยหนูบ่เนี่ยสั่งกับเหล็ก เพราะว่าเองพูดถึงเองไม่ได้ทำสต็อกไว้นะเองไม่ได้ทำคือสั่งทำอย่างเดียว ก็คือเองไม่ได้มีสินค้าสต็อกไว้ที่นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่ ก็ส่งช้าหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่าร้านส่งมัน เขาปิดสงกรานต์หลายวันนะก็เลยส่งช้าหน่อยนึงจะก็ได้ดักไม่รู้ เนาะ พี่น้องอยากกลับมาบ้านก็ถ้าจะดักจะมาดักกับพี่น้องก็สั่งก่อนสงกรานต์เด้อมันจะได้สั่งก่อนเทศกาลสั่งก่อน ที่ บางทีของมันขาดเองก็ต้องไปซื้อนะที่นี่มันก็เลยเป็นเรื่องที่จะต้อง ร้านเขาปิดร้านเขาอะไรก็ไม่อยากให้พี่น้องคอยนานเนาะเพราะว่า อยากมาก็อยากดัก ฤดูกาลก็เลิกกันเลยพี่น้องแต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะมี ไปหาดักให้ดูอยู่เพราะว่า อีกไม่เกิน เดือนอะแถวบ้านก็จะเกี่ยวข้าวหน้าปังแล้ว เดี๋ยวก็จะไปหาดักมาให้ดูคือเก่าแหละ ไปหามาให้ดูคือเก่า หาต่อหนูต่ออะไรคือเก่าเพราะว่า ถ้าบ้านก็มีนาปังอยู่ปลายก็ไม่ให้ทำนะพี่น้องแต่ว่าตรงไหนใกล้คลองเขาก็สูบน้ำทำมันเลย เนี่ยถ้าของมาตรฐานมันจะได้เป๊ะๆเหมือนกันหมดเพราะว่าเขาทำมาเท่ากันหมดบางทีก็ไม่ได้มาตรฐานก็ ถึงต้องมาแก้ไขเยอะ แต่ก็บอกพี่น้องนิดนึงของสำรวม theratman มี2สาขานะพี่น้องมันมี2ที่ อีกที่หนึ่งก็ อยู่ศรีสะเกษ เนาะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายมีอยู่2เจ้าแค่นี้ถ้าเป็นของคนอื่นก็เป็น อาจจะเป็นของเลียนแบบของไม่ใช่ของเองนะของเองแค่2สาขาพี่น้อง ให้น้องเขาทำให้อยู่ก็ศรีสะเกษ อีกสาขาหนึ่งเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ ไม่กวงเท่าเขานะก็เลยให้เขาทำให้ ก็บอกกันเลยว่ามี2สาขา นั่นแหละถ้าพี่น้องเห็น ที่อยู่ศรีสะเกษนั่นก็คืออีกสาขาหนึ่ง แต่ของแท้ก็คืออยู่ นครราชโคราชศรีมาเนาะ อำเภอเสิงสางนี่จ้ะ พวกนี้ก็ไปหากินกันเรื่อยเปื่อยพี่น้องไปทั่วทิศทั่วแดน <laughs> เมื่อฤดูกาลหาหนูหรอก เสียดายแต่ปีนี้แหละพี่น้องไม่ ได้ทำคลิปเพราะว่า กล่องอันเดิมมันป่วยก็เลยหายไปเป็นปีเลย เสียดาย เวลาเสียดายที่ ไอ้ เองจะได้ผู้ติดตามเยอะๆผู้ติดตามอะไรก็เลยหยุดไปนิ่งไปเลยก็เพิ่งแต่มาเริ่มเอาจริงเอาจังกัน ไม่กี่คลิปมานี่เนาะ ว่ามันจะ นั่นน่ะมันจะลงตัวมันทุกตัวเลย แต่ของทุกอย่างของทุกอันก็ เพราะว่าบางทีเอง อีกเลย บางทีของมันขาดเนี่ยกราฟเล็กมันขาดพี่น้องก็เลยพี่น้องสั่งมา10อัน20อันก็เลยวิ่งไปซื้อแถวบ้านแพงด้วยพี่น้องซื้อแถวบ้านแต่ก็ คุณภาพก็จะต่ำกว่านี้หน่อยนึงเนาะคุณภาพจะต่ำกว่าพวกมูนี้หน่อยนึง ก็ยังทำอยู่เหมือนเก่านะพี่น้องเห็นเงียบๆไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะก็ยังกับเด็กใครอยากได้ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยเพราะว่า ยังทำอยู่คือเก่าเนาะเพราะว่า มันเป็นอาชีพของเฮาอะนะ เนาะ แต่ก็ ในนั้นพี่น้องก็ theratman ไม่มีเก็บปลายทางนะ theratman มีแค่โอนอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่า เรา ไม่เข้าใจทำนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพี่น้อง ลูกค้าก็ ดีมากเพราะว่าไม่เคยมี ก็มีบ้างนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยเบี้ยวนะเพราะว่า เรา ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของเองเนาะเองไม่เคยเบี้ยวลูกค้า นอกจากที่สินค้าไม่พอใจดึงอะไรดึงก็มันเป็นเรื่องปกติ
มันบ้านโคกเลย บ้านผมเที่ยว ถนนเปียกเองเนาะบ้านโคก ปุ๊บเลย
ทำกับเหล็กส่งลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลย จะมา ลูกค้าก็ถามมาว่ากับเหล็กของ theratman จักนิ้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยจะมาวัดให้ดูว่า มันจักนิ้ว เนาะมันก็6 นิ้วเลยพี่น้อง เห็นไหม มันก็6 นิ้ว มันมี2รุ่นพี่น้องมันมี5 นิ้วกับ6 นิ้ว 6 นิ้วเต็ม นะ หลายคนก็ถามว่าพี่กับเหล็กของพี่จักนิ้ว6 นิ้วพี่น้องเนาะว่ามาวัดกันให้ดูเลย ก็เลย EP นี้คลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ส่งกับเหล็กให้ลูกค้าแล้ว มาลืมปิดคลิปก็ <laughs> มาปิดคลิปทีหลังก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดเลดแมนดาเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวข่าวข้างหน้าได้อีกจะทำอะไรเดี๋ยว จะทำแบบไหนเดี๋ยวก็คอยดูกันเองเนาะฝากติดตามด้วยครับช่องเดเลดแมนคนล่าหนูช่วยกันดันดึงเนาะ วันนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ6 นิ้วแล้วก็ อุปกรณ์ชนิดใหม่แผ่นเรียบ 2024 พี่น้อง ใครสนใจ ก็สั่งได้ 2024 มันจะมี2รุ่นนั่นแหละ2024 กับ 2023 เนาะก็ฝากเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
The Rat Man.